ISOLATING DUMBBELL ROW อ๋อพี่เม้งเข้าฉากด้วยนะครับ พี่เม้งลูกศิษย์โจไบเดอร์ครับ พี่จินเป็นคนเล่นครับ
รายการที่หนึ่งสองเจ็ดนะคะ สี่ร้อยเมตรหกปีชาย
หนึ่งสองสาม
ช่องวิ่งที่หนึ่ง
หนึ่ง
บางแคสอง
สอง สาม
ช่องวิ่งที่สองภาษีเจริญหนึ่ง
สี่ ห้า
ช่องวิ่งที่สามหนองแขมหนึ่ง
หก
ช่องวิ่งที่สี่
เจ็ดโอ้โหฝีมือ
ทุ่งครุสอง
แปด
ช่องวิ่งที่ห้าทุ่งครุหนึ่ง
เก้า
ช่องวิ่งที่หกหนองแขมสอง
สิบ
ช่องวิ่งที่เจ็ดราชบูรณะหนึ่ง
สิบเอ็ด
และช่องวิ่งที่แปดบางแคหนึ่งค่ะ
สอง สาม สองทีครับ สี่ ห้าได้ สิบหก จริงครับ
เปิดตัวนักกีฬารายการที่หนึ่งสองเจ็ดสี่ร้อยเมตร
โอเคครับ